สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาต่อกันที่ข้อ 13 เลยเนาะ ข้อ 13 เขาบอกว่าให้หาผลลัพธ์ของ3บวก6บวก9บวก12 บวกไปเรื่อยๆจนถึง 150 ว่ามีค่าเท่าไหร่ ทีนี้พอเราเห็นเลขแบบนี้เรารู้แล้วว่ามันเป็นเลขที่มันมี pattern ใช่ไหม มันมี pattern เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นทีละกี่แต้ม ทีละบวก3แต้ม ทีละ3แต้มไปเรื่อยๆ เพิ่มทีละ3 เพิ่มทีละ3ไปเรื่อยๆใช่ไหม ทีนี้เขาอยากรู้ว่ามันบวกกันทั้งหมดได้เท่าไหร่เนี่ย เอามาบวกกันบวกกันบวกกันให้หมดเลยเนี่ย จนถึงเลข 150อ่ะ บวกกันทั้งหมดแล้วได้เท่าไหร่ ก็ไม่ยากใช้สูตรตามที่ครูมิ้นเคยให้ไว้เนาะ สูตรนี้ต้องจำให้ได้นะ คือมันจะโค้งสุดท้ายแล้ว คือเด็กเด็กต้องทำให้ได้แล้วนะลูก แล้วเวลาฟังคลิปที่ครูมิ้นสอน อย่าฟังไปเฉยๆ ดูไปเฉยๆนะ ต้องคิดก่อน คือเราควรก่อนจะดูวิดีโอ เราดูโจทย์แล้วเราลองหยุด เราคิดก่อน คิดว่าได้เท่าครูมิ้นไหม แล้วค่อยเปิดดูวิดีโอเพื่อดูเฉลยว่าตรงกันไหม เพราะการที่เด็กๆดูอย่างเดียวแต่ไม่คิด เวลาไปอยู่ในห้องสอบมันก็จะคิดไม่ออกทำไม่ได้ เพราะไม่เคยเขียนลงมือเขียนด้วยตนเอง ฟังครูมิ้นเฉลยมันดูเหมือนง่ายนะว่าอ๋อทำแบบนี้แบบนี้ แต่พอเราไม่เคยเขียนไม่ลองฝึกฝนอะเวลาเข้าไปในห้องสอบเขียนไม่ออกนะ มือแข็งนะ เจอข้อสอบแล้วช็อกไม่รู้จะเริ่มต้นเขียนอย่างไรดี ดังนั้นก่อนจะดูเฉลย ให้เด็กๆกดหยุดวิดีโอแล้วลองคิดเองก่อนว่าได้เท่าไหร่ แล้วลองค่อยกดคลิปดูว่าอ๋อได้ตรงกันไหมคิดยังไงถูกหรือเปล่า โอเคนะคะ ทุกคนต้องฝึกฝนนะโค้งสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราอยากเก่งเรื่องไหนในชีวิตเราก็ตาม เราต้องฝึกฝน ทุกคนต้องฝึกฝน จะบอกว่าคนเก่งๆทุกคน ไม่มีใครไม่ผ่านการฝึกฝนมาก่อน โอเค อ่ะ สูตรนี้ ก็คือสูตร Sn ถูกไหมผลรวมใช่ไหมเท่ากับ n ส่วน2คูณ a 1บวก an n ก็คือจำนวนพจน์ถูกไหม อันเนี้ย เดี๋ยวครูมิ้นไล่ n คือจำนวนพจน์ว่าบวกกันกี่ตัว a 1คือพจน์แรก an คือพจน์สุดท้ายตัวสุดท้าย โอเค และอีกสูตรหนึ่งคืออะไร สูตรหา n ถูกไหม เพราะตอนเนี้ย n ไอตัวเนี้ยไอ n เนี้ย เรารู้ไหมว่ามันมีกี่พจน์ที่กำลังบวกกันอยู่นับได้ไหมกี่ตัว บวกกันไปเรื่อยๆจนถึง150เนี่ย บวกกันทั้งหมดกี่ตัว เราไม่รู้ใช่ไหมว่าบวกกันกี่ตัว พอเราไม่รู้ว่าบวกกันกี่ตัว เราก็เลยจะต้องใช้สูตร n คือจำนวนพจน์ n เนี่ยนะคือจำนวนพจน์เดี๋ยวเขียนสูตรให้ n คือจำนวนพจน์จำนวนตัวที่เอามาบวกกัน n เท่ากับ an ลบ a 1ส่วน d d คือระยะห่างระหว่างพจน์ ทั้งหมดบวก1นี่คือสูตร n โอเคปะทีนี้ตอนนี้ตัวที่เราจะหาผลรวมใช่ไหมตรงนี้คือผลรวม เราอยากหาผลรวม n เราไม่รู้ เราต้องมาแทนจากสูตรนี้ เราต้องหา n จากสูตรนี้ก่อน โอเค เราต้องหา n จากสูตรนี้ก่อน จึ๊บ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 เราต้องหาค่า n จากสูตรนี้ก่อนเพื่อให้รู้ n a 1เรารู้ไหม รู้ ตัวแรกคืออะไร a 1ตัวแรกก็คือเลข3 an คือพจน์สุดท้ายตัวสุดท้ายเรารู้ไหม รู้คือ150ตอนนี้ติดตัวเดียวที่เราไม่รู้คือตัว n ตัว n ตรงนี้ถูกไหม เราเลยต้องใช้สูตรนี้ก่อน เราเลยต้องหา n จากสูตรนี้ก่อน มาหาเลย n อ่ะ จากสูตรนี้นะ n เท่ากับ an ก็คือตัวสุดท้ายคือ150ลบ a 1ก็คือเลข3ส่วน d d คือระยะห่าง อันนี้ห่างกันกี่แต้ม ห่างทีละ3ห่างทีละ3ห่างทีละ3ไปเรื่อยๆ แสดงว่า d ก็คือ3แล้วทั้งหมดบวก1 150ลบ3ได้147หาร3ทั้งหมดบวก1ใช้แม่3 3 1 3 3 4 12เหลือเศษ2 27ใช่ไหมกลายเป็น27 9 3 27กลายเป็น49บวก1 49บวก1เท่ากับ50แสดงเรารู้แล้วว่า n เท่ากับ50โอเคปะเราได้แล้ว n ตัวนี้ต้องแทนด้วย50ได้แล้ว n เท่ากับ50มาจากสูตรนี้นะสูตรการหา n จำนวนพจน์ที่มาบวกกัน n คือ50เดี๋ยวครูมิ้นขอลบไม่ต้องลบก็ได้ขอเถิบลงมาข้างล่างนะพอเรารู้ว่า n 50เราก็แทนหาเลยว่าผลรวม Sn เท่ากับ n ส่วน2เราอยากหาผลรวมผลบวกทั้งหมด ผลรวมผลบวกทั้งหมดใช้สูตร Sn Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a 1คือพจน์แรกบวก an คือพจน์สุดท้าย n เราได้แล้วใช่ไหม n เราได้50ก็กลายเป็น50ส่วน2คูณกับ a 1 a 1ก็คือ3บวก an ก็คือ150ใช้แม่2 2 1 2 2 2 4เหลือเศษ1 5 2 10ได้เป็น25 25กำลังคูณกับอะไรอยู่3บวก150 3บวก150ได้153จากนั้นเราก็เอา25คูณ153ได้3,825เด็กๆลองคิดเลขคูณเลขดูนะว่าได้เท่าครูมินไหมครูมินได้3,825ตอบข้อ2ค่ะโอเคปะตอบข้อ2ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลูกได้ไหมข้อนี้จบนะข้อ13จบค่ะลองคิดก่อนนะลองคิดก่อน